มาพบกับช่องโมแอนใน channel แล้วนะคะ
ใจไหม เย็นวันนั้น เปิดม่านแห่งการอิสระเลยจ้าเล่นเกมกินคูตอนกลางคืนดีกว่า
วันนี้เรามากินข้าวโชว์ ไม่รู้ใครหิวหรือเปล่านะ
แต่ก็มีบางครั้งที่ลืมตัวไปนะว่ามีพี่ชายอยู่ แต่พอมาคิดได้อีกทีไม่มีนี่นา
พี่โมไปไหนคะพี่โมไปซื้อของค่ะ
ว่าแต่ว่าตอนนี้หิวแล้วอ่ะพี่แว่นทำอะไรให้กินนะ
ไม่ใคร
พอเปิดตู้เย็นออกมาดูเท่านั้นแหละ
นั่นนี่ไงทุกคน
มันคือผัดพริกหยวกแน่นอนฮะยายอุมารุไม่กินอย่างแน่นอนไหนๆพี่แว่นก็ไม่อยู่บ้านแล้วงั้นกินต้มมาม่าตอนดึกซะเลยเรื่องนี้พี่แว่นก็เคยห้ามไว้นะ
ทุกคนคะเห็นไหมมีมือใครไหม ต้องอยากพาไปไหมอ่ะ
ไม่ว่าอุมารุจะทำอะไร พี่แว่นเนี่ยก็เข้ามาในหัวและห้ามไว้ตลอดเลย จนนางเนี่ยเผลอหลับไปตื่นมาอีกทีก็8
ใครอ่ะ
โมงกว่าแล้ว ตัดภาพมาที่พี่แว่นที่กลับมาที่บ้านเนี่ยอุมารุนางก็มายืนรอพี่แว่นอยู่ท่าน้ำทุกวันเลย ต่อมาเนี่ยก็เป็นวันแข่งของห้องเช่าเหมือนจะขอให้ผู้เช่าทั้งสองช่วยกันทำความสะอาดที่นี่นะ
หลอกไหมนะคะไม่เนียนอ่ะ
แล้ววันนี้พี่แว่นก็จะไปทำความสะอาดแล้วก็
น่าจะไม่เนียนเพราะเองกระยิกกระยิกเงี้ย
อืม
อพาร์ตเมนต์ด้วยนะ แต่อุมารุงองแงไม่อยากไปอ่ะพี่แว่นก็เลยพูดขึ้นประโยคนึงว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์คงผิดหวังน่าดูเลย
คนดู เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เพราะเขาเคยพูดว่าอุมารุเป็นเด็กดีจะตาย
บุชนูบาเบสปีเอสเตนามา
ว่าทำไม เชื่อ คำนี้มันช่างแทงใจดำอุมารุจริงๆ
พี่เขาเป็นบ้านะทุกคนอย่าไปใส่ใจเลย
นี่แหละค่ะเป็นบ้านะคะทุกคนยังวิ่งอย่างนี้เลย
แบงกลายว่าพอทั้งสองมาถึง
เฮ้
ก็เจอกับเอมินาจังที่ถางว่าอะไรแบบทุยพอทั้งสองมาถึงก็เจอกับเอมินาจังที่กำลังถางหญ้ารออยู่แล้วนะ
โยโยเฮ้เฮ้โย เดี๋ยวพี่จะเล่าเรื่องเมื่อวานที่พี่ไปโรงเรียนให้ฟังนะ
จากนั้นเนี่ย
ถือเลย
สนุกมากทุกคน
ทั้งสามก็ช่วยกันถางหญ้าอุมารุเนี่ยก็เลยพูดว่ารีบ
เมื่อวานนะคะพี่ไปโรงเรียนใช่ไหม
ตั้ง
แล้วพี่อ่ะ
ไม่เอาแล้วอ่ะจะกลับแล้ว
พี่หลวง
เอมินาจัง
เอาขาตั้งโทรศัพท์มาว่ะ
อืม
ได้เหมือนกันไปถางหญ้าต่อกันเลยดีกว่า จนเสร็จแล้ว เย้กว่าจะเสร็จ
นี่นะคะทุกคนเราไปโรงเรียนนะแล้วพี่จะเล่น
หลังจากนั้นอุมารุเนี่ยก็ UMR
ครูให้เล่นเกมอะเนาะเกมกับคุณครู
ทาจิจังที่สนามบอลนะ ทาจิจังก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมีแข่งฟุตบอลด้วยแต่ตัวนางเตะไม่เป็นเลย
นั่นแหละค่ะ เล่นเกมนั้นแบบเกมเพลงหยุด พอครู stop แล้วปากกาหยุดอยู่ที่ใครนะคะ
ว่าแต่ว่า เองอะเล่นบอลเป็น
นั่นแหละค่ะ
เล่นเป็นอะก็อยากจะขอให้ UMR สอนหน่อยเพื่อที่จะไปแข่งกับอุมารุในวันพรุ่งนี้ยังไงล่ะและ UMR ก็ยอมสอนด้วยนะ
คนนั้นก็ต้องทายคำถาม แล้วรอบแรกนะพี่ก็แกล้งเพื่อนปุ๊บเอาปากกาหมุนไปแล้วพี่เขาโยนให้เพื่อนแล้วเพื่อนมันก็แพ้หมดเลย
และแล้วก็ถึงวันแข่งฟุตบอลซึ่งทีมของอุมารุ
แล้วพอถึงตาพี่เพื่อนมันแกล้งเพื่อนก็เลยแบบอ่ะโยโยโยเฮ้เฮ้โยโยเออโยเฮ้เฮ้โย
มีคิเรจังอยู่ด้วยส่วนทีมของทาจิจังมีเอมินะจังนะ
แล้วพี่ก็รับมาแล้วพี่ก็แกล้งเพื่อนพี่คนนึงชื่อการ์ตูนนะพี่แก
ต่อมาเนี่ยเกมก็เริ่มขึ้น และทีมของทาจิจังทำได้ดีมากเลย ยิงประตูเข้าไปหนึ่งลูกแต่ทีมของอุมารุก็ใช่ย่อยนะ
ทุกอย่าง แล้วพอครูเผลอ stop เพลงปุ๊บ อ้าว
ยิงเข้าประตูไปเหมือนกันสลับกันอย่างนี้จนหมดครึ่งแรก
อยู่ที่พี่บดี
ส่วนครึ่งหลังเนี่ยถือว่าเป็นเวลาของทีมอุมารุเลยก็ได้และทีมนาง
แล้วพี่ก็ต้องตอบคำถาม ครูเขาถามคำถามง่ายมาก
อึดสุดๆ และทีมของอุมารุก็ยิงลูกสุดท้ายเข้าโกไปกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาพอดี
ใครเป็นคนสร้างเศรษฐกิจพอเพียงมาในหลวงรัชกาลที่เท่าไหร่ รัชกาลที่ 9 นะคะ
ทีมที่ชนะก็คือทีมของอุมารุด้วยคะแนน3-2นั่นเอง แต่ถึงอุมารุจะชนะก็เป็นห่วงทาจิจังอยู่เหมือนกันนะ แต่พอเห็นแบบนี้แล้วอ่ะก็คงไม่เป็นไรแล้วละมั้ง วันต่อมาเพื่อนในห้องก็ต่างเข้าไปคุยกับทาจิจังและคิเรจังกันเยอะแยะเลยนะ ถึงเรื่องที่พวกเขาทั้งสองเตะบอลได้เทพมากเลย อุมารุก็อยากจะเข้าไปพูดด้วยนะแต่ก็รู้สึกอายนะก็เลยไม่กล้าเข้าไป
ข้าวกูกับ
หลังเลิกเรียนอ่ะอุมารุก็เดินกลับบ้านพร้อมกับเอมินะจังปกตินะ
หนาว กินข้าวอย่างนั้น
อุมารุก็ถามเอมินะจังดูนะว่าเวลาชวนคนอื่นคุยอ่ะไม่กลัวโดนปฏิเสธบ้างหรอเอมินะจังก็บอกว่า
ไม่หนาวก็บ้าแล้วมั้งดูข้าวขังเป็นเปาวุ้นจิ้นเลย
ทั้งกลัวแล้วก็ทั้งอายเลยล่ะ จะพูดยังไงดีล่ะ แต่ถ้ามันไม่ได้ทำอ่ะจะมารู้สึกเสียใจทีหลังที่ไม่ได้ลองอ่ะ พออุมารุได้ยินแบบนั้นอ่ะก็จะกลับไปชวนทาจิจังกับคิเรจังก่อนน่ะ แต่พอหันกลับไปเท่านั้นแหละ
อืม
เออมันใหม่เลย
เจ้าสองตัวนี้แอบตามมาตั้งแต่แรกเลยจ้า
อืม
และนางทั้งสองก็อยากเป็นเพื่อนกับอุมารุ
เริ่มคิดใหม่เลยไหม
อืม
ด้วยนะ ทั้งเสียก็เลยกลับบ้าน